สิ่งต่อไปที่เราต้องเรียนรู้ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ก็คือ สิบ สเต็ป เพื่อจะทำตัวเองเนี่ยก้าวไปสู่ความเป็นเศรษฐี เป็นการรวบรวมกลั่นกรองนะครับศาสตร์ ที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันนี้มาเป็นแนวคิดสั้นๆนะครับ มาเป็นไอเดียสั้นๆนะครับ อ่า ประกอบด้วยการเรียกว่าอะไรเนี่ย ความคิดการเขียนการทำอะไรต่างๆ ซึ่งเป็น สิบ สเต็ปที่สำคัญมากๆ และ คือหลักการอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้อง ถ้ามันยุ่งยากเกินไป มันเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ มันเป็นภาษาหมอ มันเป็นภาษาเฉพาะเนี่ย เราไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเราไม่ได้เรียนมาด้านนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เราย่อยออกมานะครับ ให้มันเป็นสิ่งที่ กินง่ายๆ เหมือนกาแฟเนี่ย มันจับซดมาเนี่ย เราไม่ต้องรู้หรอกว่ากาแฟเนี่ยมันบดยังไงกระบวนการคั่วกระบวนการอะไร เราแค่ฉีกใส่น้ำร้อนนะครับ คนๆๆแล้วก็ ดื่มนี้ก็อร่อยแล้ว นี่คือ การย่อยความรู้ ใครสามารถย่อยความรู้ได้ ใครสามารถเข้าใจได้ ใครสามารถนำไปปฏิบัติได้ ใครสามารถก็เรียกว่าประยุกต์ใช้ได้ นั่นแหละครับ คือช่องทางของความสำเร็จ และโดยเฉพาะในศาสตร์ของการพัฒนาตนเอง ศาสตร์ของการทำให้เราไปสู่อีกมิติหนึ่งนั้น มันสำคัญและจำเป็นจำเป็นมากๆ เพราะฉะนั้น สิบ สเต็ป หรือว่าบันได สิบ ขั้นที่ก้าวไปสู่การเป็นเศรษฐีนั้น จึงได้รวบรวมศาสตร์ควอนตัม และอีก สิบสี่ ศาสตร์นะครับ มาไว้เป็นขั้นขั้นขั้น สิบ ขั้นง่ายๆ มันเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญและโคตรง่ายในการนำไปใช้ สุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆครับผม